รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบวินเทจนะฮะ ตัวนี้ Made in Japan นะ เป็นยี่ห้อ Sony Model CF-1490 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะฮะ หัวเล็กหัวกลมเล็กนะฮะ สายไฟซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นเนี่ยนะฮะ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรางถ่านแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไม่มีผลนะครับ ใช้ไฟใช้อะไรได้ปกติ แค่ไม่มีฝาปิดรางถ่านนะ ซึ่งเป็นรางถ่านคว่ำลงข้างล่าง ซึ่งแทบมองไม่เห็นนะฮะสำหรับการตั้งสวยๆนะครับ เครื่องนี้ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะ ฟังวิทยุนะครับ แจ้งตำหนิก็คือ volume ลงไม่สุดนะฮะ
แม่
เนี่ยเสียงลงมิลสุดละแต่เสียงก็ยังออกเบาๆนะฮะ
หนูไม่ยอมจริงๆด้วยทำไมล่ะลูกดูเนี่ยมาแต่งรถหนูยังไงเนี่ยแรงก็ไม่แรงแพงอีกต่างหาก
แต่ออกเบาๆนะฮะไม่ได้ออกแรงนะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างเป็น AM นะครับ
แม่คะหนูปวดท้องหนูจะ
อันนี้ AM รับได้ปกตินะครับ AM เลื่อนขึ้นข้างบนเป็น FM อันนี้ FM นะครับ
กฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to
เครื่องนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้าได้นะ ผ่านช่องไมค์นะครับ เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ มี volume ไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ตรงนี้ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ด้านข้างนี้ด้วย อันนี้ผมไม่ได้ลองให้นะครับ เพราะว่าใช้อุปกรณ์เยอะนะฮะ ใช้อุปกรณ์ line in เข้าไปเยอะ เมื่อกี้ผม test คร่าวๆแล้วนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ โดยการใส่หูฟังแล้วก็เสียบไมค์แล้วก็อัดลงไปในเทปได้นะครับ
แบบใหม่
อันนี้ FM นะครับ
คุณภาพ
FM ได้ถึง
พัทยาสถาบันยานยนต์
91 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ
ซึ่งพบว่าในปี 2566 ตลาดยานยนต์ของไทยมีมูลค่าคิดเป็น 18%
นะครับ อันนี้สวพ 91
รายงานและร้องเรียนว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เป็นผับ
นะครับ
ล้านบาท และมีมูลค่าการส่งออกรถยนต์
ใช้งานได้ถึง 91 เมกะเฮิรตซ์โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
688,531.24 ล้านบาท
กด record ปุ่มเดียวได้เลย
โดยประเทศไทยมีปริมาณการส่งออกยานยนต์
นะฮะ record ปุ๊บมันจะขึ้น IC record bat นะสถานะติดปกติ
ไปยัง 3 ภูมิภาค หลัก ได้แก่เอเชียโอเชียเนีย และตะวันออกกลาง
ได้เคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกตินะครับ
มากกว่า 70% ของการส่งออกรวม ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฐานการผลิตยานยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียน
แป๊บหนึ่งนะฮะ
อันดับ 5 ของเอเชีย และอันดับ 10 ของโลก
อันนี้กำลัง record นะครับ
หากนักท่องเที่ยวหรือประชาชนได้รับความเดือดร้อน
กด record ปุ่มเดียวนะครับ
ต้องการความช่วยเหลือ
อัดจากอุปกรณ์ภายนอกอัดจากช่องไมค์ในตัว
สามารถติดต่อตำรวจท่องเที่ยวได้
หรือว่าอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ
ทางสายด่วน 1155
อุปกรณ์ภายนอกก็อัดผ่านช่องไมค์ตรงนี้ได้
และทางแอปพลิเคชัน
แต่ว่า ผมไม่ได้ test ให้นะ
Tourist Police I Alert You
แต่ผม test ทดสอบ
ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
คร่าวๆและใช้งานได้นะครับ
ติดตามข่าวจากศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครั้งต่อไปต้นชั่วโมงหน้า
เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับกอซ้ายกอขวาได้นะครับ
ดิฉันธริกาสิริชัยสวัสดีค่ะ
แล้วก็เลื่อนลงมาเทปนะครับ กอขวา นะครับคอขวาได้นะครับ เพราะว่าดูเลขเคาน์เตอร์นะครับ คอซ้ายนะครับ คอขวาคอขวาจะได้บางม้วนนะม้วนฝืดๆนี่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยแต่ก็ไปได้ปกตินะนะฮะคอขวา นี่คอขวานะครับ นี่คอซ้าย มาหาที่ลองฟังดูที่อัดเมื่อกี้นะ
ความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
สามารถติดต่อตำรวจท่องเที่ยวได้ ทางสายด่วน 1155 และทางแอปพลิเคชัน Tourist Police I Alert You ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ติด
ครับใช้งานได้นะฮะระบบอัดใช้งานได้ คอซ้ายคอขวาเดี๋ยวคอขวานะครับนะฮะ คอซ้ายได้ปกตินะฮะแทบทุกม้วนนะครับ
涙ぐむ私の恋、誰も知らない。瞳閉じれば浮かぶ笑顔、私は恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ、
โทนปรับได้ปกตินะนี่ปุ่มโทนนะครับ
私はパパお嫁に行くの。
เสียงที่สะอึกสะอึกอย่างนี้เป็นที่ม้วนเทปนะครับ
夕焼け
ไม่ได้เป็นที่เครื่องนะฮะ
雲よ、私は行きたいふるさとへ。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ